สวัสดีนะจ้า มาพบกับน้องมดรสรินอีกแล้วมื้อนี้น้องมดสิพามาเฮ็ดเอ่อรั้ว มาเฮ็ดรั้วมาเฮ็ดข้างผัก แปลงผัก เราจะทำการเอาผักลงกล่องโฟมอีกครั้งหนึ่งหน้าหนาวแล้ว นี่จ้า ไอ้ภาพก่อนก็จะเป็นแบบนี้เด้อจ้าเด้อนี่ <laughs> อูอยู่อาญาว่าจ้านี่ อันนี้ก็สิเฮ็ดข้างให้ถั่วพูอยู่จ้า คือหาได้กินต่ออีกเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีหน่วยอยู่ นี่มีหน่วยอยู่ นี่จะพาเข้าไปเบิ่งข้างใน อันนี้จะให้ดูก่อน อ่า สวนผักน้อยๆข้างบ้านจ้ะ สวนผักข้างบ้าน นี่ผักของเราต้นไม้ของเรา ไก่มันเข้ามาเต็มอยู่ สิเฮ็ดจั่งใดสิหนีไก่ได้ เปิดผ้าม่านเข้าไปแทนแทนแทน นี่น้องมดเฮ็ดตัดต้นไม้ออก ก็สิบ่มีฮ่มแล้ว ข้างล่างนี่ก็จะกวาดออกแล้วจ้า ข้างล่างกวาดออกแน่แล้วก็สิปรับปรุงหาอันนั้นอันนี้มาปลูกจ้า บ่ทันได้มีหยังหลายก็ปลูกไว้จ้ะ ปีที่แล้วนี่ล่ะจ้านี่ บ่ค่อยได้เบิ่งค่อยมีเวลา แบบว่าซื้อกินง่ายกว่าจั่งซี้นะจ้า แต่ว่าก็ช่วงหน้าหนาวแล้วมันปลูกสลัดง่าย นี่เบิ่งอันนี้ก็ยังเหี่ยวเลย นี่เบิ่งขึ้นฉ่ายเรา ผัก อืม อันนี้ผักกะแยงนาจ้า ตัดออกเด็ดออก อันนี้จะเป็น อ่า หอมเปรย์ผักชีใบเลื่อยเนาะ ผักชีฝรั่ง นี่ ก็ ก็ถือว่างามอยู่จ้ะ ปลูกใส่ใน แล้วเราก็สิทำการเฮ็ด ปรับปรุงพื้นที่ในการปลูกจ้านี่ เอามาให้เบิ่งก่อนเดี๋ยว จะเป็นคลิปต่อไป ที่เราจะ ในการทำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งแต่ละขั้นตอนนี่ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ก่อนนี่ เราจะมาทำการรื้อผักนี่เราเพาะไว้แล้วจ้ะนี่ผักนี่ใหญ่จนบ่มีหม้องสิใหญ่แล้วจ้ะนี่เลยสิล้าง นี่เราจะเอาพวกนี้ลง เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นจั่งไหน อันนี้ฝรั่งฝรั่งไส้แดงนะจ๊ะนี่ปลูกไว้ใจกลาง สวนผักเขาเลยจ้ะนี่ ได้กินแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวรอลุ้นอีกนี่ ว่าเราสิได้กินบ่ เขาสิจับหน่วยให้เราบ่ ทำการใส่ปุ๋ยไปแล้วเทื่อหนึ่งจ้ะนี่ ใส่ปุ๋ยรดน้ำทุกมื้อ นี่ซุมนี้ก็สิเฮ็ดใหม่เบิดจ้ะนี่ อันไหนมันแตกก็สิเอาออก ก็สิลง อันนี้ผักกะแยงผักกะแยงก็สินี่ก็สิขยายต่อจ้ะ จักหน่อยช่วงหน้าหน้าร้อนเนาะมันบ่มี มันหายากเนี่ยเราก็ต้องได้อันนี้ล่ะ เพราะว่า เขาบ่ตายง่าย เขาบ่ตายง่าย ก็สิเฮ็ดใหม่จ้ะ เฮ็ดใหม่ กำลัง กำลัง กำลังเฮ็ดอยู่จ้า กำลังเฮ็ดอยู่นี่ อันนี้ก็ปลูกระยะไว้จั่งซี้ล่ะ ห้อยไว้ ดอกงามๆจ้ะนี่ สีนี้ดอกสวย สีม่วง ค่อยเฮ็ดไป อันนี้เอามาให้เบิ่งเป็น อ่า ก่อนรีโนเวท <laughs> อันนี้เมื่อวานนี้ตัดต้นไม้ไปแล้ว โอ้ย มันเกือบมีดบาดมือเนาะ เออ โอ้ย ของหัว บักพริกแม่มึง โอ้ย บักพริก แต่เยอะตวนแท้จ้านี่ มีตั้งสามหน่วย ช่วงนี้หน้าหนาวมันเปลี่ยน มันเปลี่ยนทิศทางใหม่เด้ เปลี่ยนทิศทางใหม่ ฮ่มก็ฮ่มหลังคาบ้านมันก็สิเข้ามา ก็ประมาณนี้ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ช่วง ช่วงทางพุ้นก็สิเป็นแดดตลอดมื้อ ยามมื้อเว็นกับยามมื้อเช้านี่ ดึกๆมามันก็สิหนาวเนาะ ก็สิได้ช่วงนั้น เบิ่งหลังคา หลังคาที่เราเฮ็ดไว้ <laughs> แตกสอยเบิด หน้า หน้า หน้าฝน ทั้งกรอบทั้งแดด ทั้งถืกฝนทั้งถืกแดดเนาะ มันก็กรอบมันก็ขาดไปนี่ เอามันไว้จั่งซี้ล่ะนะจ๊ะ อาจจะดูไม่ดีสักหน่อย มันค้างไว้จั่งซี้ล่ะ ไล่แมงไล่หยังไป อ่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวรอชมคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาถ่าย อ่า มาอัปเดตให้เบิ่งจ้า สิเป็นจั่งใดต่อไป ขอบคุณนะคะที่รับชม